รถกระบะยกสูงนะฮะหล่อนะครับผมตัว Smart Cab มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ manual ให้เลือกกันใครที่สนใจรุ่นไหนอยู่สีไหนอยู่นะครับติดตามคลิปนี้ไว้ดีผมบอกได้เลย rate ราคาดีมากๆนะครับสภาพตัวรถต้องบอกได้เลยว่าสวยสุดๆใครที่สนใจหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้นะฮะมีรถสวยมาแนะนำอีกแล้วใครที่สนใจหารถกระบะไว้ใช้งานเดินทางไกลออกต่างจังหวัดหรือว่าจะขับขี่ในเมืองมีผมมีให้เลือกตั้งแต่เกียร์ manual เกียร์ออโต้โฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันโฉมหน้าหล่อผมมีหมดนะฮะใครที่สนใจรถกระบะอยู่ตามผมไปดูในคลิปนี้ได้เลยบอกได้เลยว่ามีเป็นโกดังมีเป็นกองทัพนะครับผมวันนี้นะฮะผมขออนุญาตพามารับชมกระบะหน้าใหม่หน่อยละกันนะฮะเริ่มต้นด้วยที่คันแรกนะครับพี่ๆนะนี่ Toyota Revo นะครับผม สองจุดสี่ Entry นะฮะ Prerunner ยกสูงเป็นตัว Smart Cab เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับได้โฉม All New เรียบร้อยได้เกียร์ออโต้เรียบร้อย Carryboy ติดเดิมแท้ไปให้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับกับเลขทะเบียนนี้ เก้าหนึ่งแปดหก นะครับกรุงเทพใครสนใจเนี่ยรายละเอียดติดต่อหาผมได้เลยนะฮะไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แล้ว Projector Lens Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้นะครับสำหรับตัวปี ยี่สิบสาม นะฮะล้อแม็กอลลอยนะครับผมขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะนี่ยางปี ยี่สิบสาม ติดรถ Dualian นะครับผม Bridgestone นะฮะช่วงล่าง Superflex Suspension นะครับผมอัปเกรดมาใหม่นะฮะช่วงล่างไม่โยนแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะนิ่มมากๆนะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ตัวเป็นสีโครเมียมแบบนี้และดูภายในใหม่มากพี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ปูพรม diamond cut มาแล้วรอบคันนะครับผมสำหรับคันนี้นะเป็นตัว Smart Cab เกียร์ออโต้นะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับผมคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองพี่ๆไมล์น้อยมากๆนะครับหน้าจอ touch screen นะฮะเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth ได้นะครับแอร์เป็นระบบ manual เกียร์ออโต้มี Eco Mode Power Mode ให้ครบนะฮะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลล้วนนะครับเบาะได้เป็นเบาะผ้าด้านหลังนะครับพนักพิงได้เป็นผ้านะครับตัวเบาะที่นั่งเนี่ยด้านหลังจะได้เป็นหนังสวยๆตึงๆโครงสร้างแท้โครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับดูสังเกตน็อตเสา B ได้เลยนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับพี่ๆฝาแคปเดิมแท้นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ครางน้ำนี่สวยๆคมๆแบบนี้ทุกคันนะครับรถผมเนี่ยครับคัดเกรดคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับใช้งานได้ง่ายสบายๆตัวนี้นะครับมีฮีเตอร์นะฮะแล้วก็มีตัว Carryboy เดิมแท้ติดไปให้แม็กใหม่ๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนยางดอกล่องยางหนาลึกคัสซีตรงสวยไม่เคยชนไม่เคยเฉี่ยวติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับผม คันนี้ได้ไฟท้ายเลขสามแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นตัวโฉมก่อนนี้นะฮะจะเป็นนี่ Rocco ไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ลาย guiding แต่เป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นหน้า หลังแบบนี้แหละนะฮะไฟท้าย light guiding คันนี้ติด Carryboy มาให้นะครับผมด้านในนะฮะ มี เครื่องปรับอากาศไว้ให้ด้วยนี่มีแอร์ส่วนตัวไว้ให้ด้วยสำหรับ Carryboy ด้านในด้านในเนี่ยไม่มีร้อนแน่นอนใช้งานได้ปกตินะครับพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับท้ายกระบะแม็กไลเนอร์เดิมแท้ตัวนี้ปียี่สิบสามนะครับฝากระบะเนี่ยเบามากๆอันนี้ผมยกมือเดียวนะพี่ๆนะ เป็นไงสวยไหมสวยวิ่งเลยแล้วเบามากๆนะครับเนี่ยสปอตเม็ดอาร์กลางน้ำพวกนี้นะฮะสวยคมเลยพี่ๆนะครับให้ดูนะฮะเนี่ยพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะครับ เดิมแท้หมดนะฮะ ฝาท้ายโช้คอัพค้ำเดิมนะครับของแคลิบอย นี่แคลิบอยเดิมแท้นะครับของแคลิบอยเลยนะคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลกับราคานี้ไม่มีแน่นอนนะฮะออกห้างป้ายแดงนี่มีเกือบล้านนะคันนี้นะฮะแปดแสนกว่านะครับ เจ็ดแสนกว่าแน่นอนแปดแสน เจ็ดแสนกว่าแน่นอนประหยัดไปเกือบ สองแสน นะฮะประหยัดไป สองแสน กว่าเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่รอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับหรือว่าใครที่ชอบนะฮะตัว Rocco นะครับผมมีหนึ่งคันสีบรอนซ์เงินนะครับมี roll bar ชุดแต่ง Rocco เดิมแท้ Revo ไปให้นะฮะกันชนด้านท้ายก็จะแตกต่างกับรุ่น ธรรมดานะครับเนี่ย Rocco บันไดเหยียบขึ้นนะครับก็จะปั๊ม Hilux มาแบบนี้อันนี้คือบันไดเดิมแท้มีกล้องถอยให้นะครับผมมือเปิดจะได้เป็นสีดำด้าน แม็กไลเนอร์เดิมแท้นะครับผมคันนี้นะเดี๋ยวทำความสะอาดปัดชัดล้างเช็ดถูให้นะครับพี่ๆนะโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ Rocco ต้องบอกได้เลยว่าหายากมากแล้วพี่ๆนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะฮะสติ๊กเกอร์ Rocco อยู่ครบนะฮะ ตัวมงตัวแม็กใหม่มากมือเปิดได้สีดำนะครับ สีรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะคันนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นแบบสีนะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลกับราคาขาย Rocco คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองได้จอกลางแอร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ touch screen กล้องถอยมีให้พร้อมนะฮะภายในจะเป็นเบาะผ้า นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่สวยๆแบบนี้เลยกุญแจแบบไขเสียบนะครับสำหรับคันนี้ ใครชอบใครสนใจนี่ Rocco หายากนะ กระจกเนี่ยที่แตกต่างกัน Rocco จะเป็นสีดำเห็นไหมนะฮะ Rocco นะครับแม็กจะเป็นอลลอยสีดำนะฮะยางผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับดอกร่องยางเหลือหนาลึกหน้าตาก็จะหล่อเหลาเอาการแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระบะ Rocco Revo นี่คันนี้เลยปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน แปดพัน กว่าบาทประมาณนี้ไฟ Full แอล อี ดี Projector Lens Daytime Running Light มีให้ครบไฟตัดหมอกมีให้นะครับเป็นหน้าหล่อกระจังหน้าเป็นแบบดีไซน์รังผึ้งนะฮะสวยๆแบบนี้ภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้นะครับประกงประกันผมมีให้นะฮะใครสนใจรีบเลยนะครับหรือว่าจะเป็น Toyota สองจุดสี่ Entry นะฮะโฉมปี สอง พันยี่สิบ นะครับพี่ๆนะโฉมนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสีดำนะฮะ Smart Cab หน้าหมูป่าหน้าหล่อเรียบร้อยนะครับตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะผมราคาดีนะฮะไฟเป็นหลอดฮาโลเจนมีเขี้ยวหมูป่ามาให้พร้อมทะเบียน เก้าแปดหกห้า กรุงเทพมหานครได้สีดำเดิมๆแบบนี้ไปขับขี่กันนะฮะชุดกระจังด้านหน้าถ้าเป็นสีดำเนี่ยนะครับจะออกสีเทาแบบนี้นะ นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวสีอะไรพวกนี้จะเป็นโครเมียมนะครับผม นี่ถ้าเป็นตัว Entry จะเป็นสีนี้สีเทานะฮะแม็กนะครับขอบ สิบเจ็ด นิ้วยางเปลี่ยนไปให้ใหม่เรียบร้อยนะครับฟิล์มติดให้กล้องหน้าบันทึกหน้าจอมีให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจอยู่นะฮะรีบเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะมีจอให้นะครับ จอสีเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับประวัติการเข้าศูนย์เช็คระยะมีให้เห็นตลอดแน่นอนนะครับผมคันนี้ปูพรมมาให้แล้วรอบคันด้วยนะฮะเป็นตัว Smart Cab เหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจอยู่นะครับผมกับกระบะนะฮะตัวเกียร์ออโต้หน้าหล่อคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลย ศูนย์หกสี่ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการฝาทงฝาท้ายแน่นๆแบบนี้นะครับแม็กไลเนอร์ ใสๆกิ๊บๆนะครับผมคันนี้นะ ไฟท้ายเป็นเลขสามลาย guiding ตรงสูตรเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เท่ากันนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะ คันนี้มีกันรอยมาให้ด้วยนะครับ ภายในสวยหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบใหม่ นะครับนี่สวยๆแบบนี้ clean ๆแบบนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะมี Eco Mode Power Mode ให้เคาะพร้อมเลยนะฮะกันทรงกันสาดติดไปให้มือเปิดกันรอยมีครบนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่นะครับติดต่อหาผมด่วนเลยนะฮะ สนใจนะครับรายละเอียดเบอร์โทรทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผม ใครชอบใครหาอยู่รีบเลยนะหรือว่าจะเป็นคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็นเกียร์ manual ใครที่หาเกียร์ธรรมดาไว้ใช้นะครับผมสำหรับ Revo สองจุดสี่ รุ่น Mid คันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับผมตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาดำนะครับผมตัว Mid เนี่ย ก็จะเป็นไฟ Full แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เลนมีให้เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดด้านหลังอีก สี่ จุดนะครับมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้พร้อมนะครับคันนี้สภาพแรกเข้านะครับยังไม่ได้ปรับสีสปาให้แต่เดี๋ยวขัดสีสปาหล่อแน่นอนพี่ๆนะครับเลขทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับผมนี่ได้สีเทาดำแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัวหน้าหล่อเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวพาดูภายในพี่ๆนะฮะกันทรงกันสาดมีให้ นะครับตัวมิดเนี่ยภายในเขาจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังหมดเลย พนักพงพนักพิงเนี่ยเป็นหนังหมดถ้าเป็นตัว Entry ตัวปียี่สิบคันเมื่อกี้นะฮะจะเป็นผ้า นะครับสำหรับตัวมิดเนี่ย นะฮะจะเป็นหนังที่วางแขนพักศอกจะเป็นหนังนะฮะแล้วก็หัวเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะ นะครับมี Eco Mode จอกลาง touch screen กล้องถอยพร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction เป็นไฟฟ้าแล้ว ด้านในนะครับได้สีเบจสีครีม clean clean นะฮะลำโพงลำโพงมีให้แบบครบนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบเลยล้อเดี๋ยวผมขัดล้างเช็ดทำความสะอาดให้ยางปีใหม่นะครับผมใช้งานกันได้ยาวๆคัสซีเดิมแท้นะครับแน่นอนแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะฮะมีกล้องทงกล้องถอยให้พร้อมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างนะครับผม สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะฮะสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ฝาท้ายกระบะเบาเหมือนเดิมนะฮะยางอะไหล่แม่แรงผมมีให้ทุกคันนะครับนี่ช่วงล่าง suspension นะครับ Superflex นะฮะสวยๆแบบนี้ใครที่ชื่นชอบสนใจหากระบะรอรอไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง ติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับ ผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับหรือว่าใครจะมาทดลองขับ test drive ได้หมดเลยนะฮะยินดีนะครับมีให้เลือกมากนะฮะไม่ไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นหน้าหล่ออย่างเดียวนะครับมีให้เลือกทุกโฉมทุก gen ปี สิบเก้า ปี สิบแปด ราคาเบาผมก็มีนะครับอยู่ที่ตามงบประมาณเลยพี่ๆอยากได้งบประมาณแบบไหนนะครับติดต่อหาผมด่วนเลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครสนใจกระบะสี่คันนี้ก็รีบติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครอยากดูรายละเอียด รถคันไหนเป็นแบบส่วนตัวติดต่อทักเข้ามาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ